ก็สวัสดีครับ ในคลิปนี้เอ็ดก็จะมา คำนวณ เลขเด่นสิบหน่วย ซึ่งก็จะใช้สองสู้นะครับ หรือว่าเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ใช่นะครับ แต่ถ้า เราเอาอย่างนี้ก็จะใช้สองสู้หรือว่า เด่นสองตัวมาตัวนะครับ อืม วิธีใช้ของเราเราก็จะใช้ตัวนี้ สูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งเราก็ใช้ แสน บวกหลักหมื่นเจ็ด บวกแปดก็ได้ห้านะครับ เลขวิ่งตัวที่หนึ่งครับ ก็สูตรที่สองเราก็จะใช้หลักพัน บวกหลักร้อยครับ ก็ เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะครับ ในงวดนี้ สองตัวบนออกไปที่ห้าเก้าครับ ถือว่า เข้าทางสองสู้ครับ ก็งวดถัดไปเราก็จะใช้ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งครับ ก็งวดนี้ ใช้ แปด บวกสี่ก็จะได้สองครับ ถือว่าสูตรที่สองเข้าละสิบ สูตรนี้เราจะให้ เด่น สิบ หน่วยนะครับ ก็งวดทับไปก็ใช้สามบวกหนึ่งก็จะได้สี่ สูตรที่สอง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด ถือว่าเข้าสูตรที่หนึ่งครับ เข้าที่สี่ห้า ก็ งวดนี้ สามบวกหกได้เก้า ก็ สูตรที่สองหกบวกแปดได้สี่ ก็ถือว่าเข้าที่สูตรที่สองครับ สี่เจ็ด ก็ งวดทับไป ห้าบวกห้าได้ศูนย์ หกบวกหกก็ได้สองครับ งวดนี้เข้าที่ศูนย์สูตรที่หนึ่ง ก็งวดทับไปสามบวกเจ็ดก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกก็จะได้หก ก็ถือว่างวดนี้หลุดไปครับ ก็งวดทับไปใช้ ห้าบวกศูนย์ก็จะได้ห้า ก็ งวดนี้ สี่บวกสี่ได้แปด ก็ถือว่าเข้าที่สูตรที่หนึ่งได้ห้า ก็งวดทับไป ห้าบวกสองได้เจ็ด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ก็ถือว่าเข้าสู่ที่สอง ก็งวดล่าสุดวันนี้นะครับ สามบวกสามได้หก ก็ห้าบวกสองเออห้าบวกเจ็ดได้สองครับ อย่างนี้นะครับ และเรามาดูชุดสองตัวบนที่เอ็ดได้ลงไปในงวดก่อนว่าจะมีสองเลขหกไหมครับ เอจะเขียนตรงนี้นะครับ คือ หก เลขสองครับ ถ้าสองสูตรนี้ยังคงเดินต่อแล้วก็ ก็เม็ดเดียวนะครับหกสี่สี่หกนะครับ เอออย่างนี้นะครับ ถ้าจะเอาตัวที่ติดหกก็คือตัวนี้หกหนึ่งหกสองหกสาม และ ชุดติดสองก็จะเจ็ดสองแปดสองและเก้าสองครับ ก็จะเอาแค่นี้ครับเดี๋ยวเอจะมาสรุปอีกทีครับ พร้อมชุดละร้อยและ ชุดสองตัวล่างด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับ